สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่กำลังเข้ามารับชมช่องของ Pina_Channel เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิให้เบิงลูกพรุนเนาะค่ะ เป็นต้นลูกพรุนที่อยู่ข้างสวนจ้ะข้างสวน ตอนนี้หน่วยยังน้อยๆอยู่จ้ะเพิ่งสิเริ่มเป็นหน่วยเนาะ เบิง ลักษณะคล้ายๆบักทัดบ้านเฮาบ่ เนี่ย อีกเป็นเดือนหรือเกือบสองเดือนพุ่นละจ้ะกว่าสิใหญ่ใหญ่ขึ้นกะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วจ้ะว่าตอนที่ใหญ่แล้วเป็นจั่งใด ตอนนี้หัวแต่เป็นเอง ตะมุตะมิ โอ้ยอากาศดี มีลม เป็นต้นที่เกิดอยู่ข้างคลองจ้ะ ถ่ายดีๆบ่ซั้นสิตกคลองนะเนี่ย ปีนา อันนี้ก็มาเฝ้าแม่จ้ะ ปีนาไตลีนะลูก อันนี้ หน่วยนี้สงสัยจะเป็นไอ้หน่วยแฝดเนาะติดกันฝาแฝด ต้นก็สิสูงเติบอยู่ รสชาติก็สิเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าบ่ค่อยมักกินปานใดดอกเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนเนาะก็บ่ค่อยดีปานใดสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะเพราะว่าเขาสิเปรี้ยวๆเนาะ แต่ว่าไอ้ ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าแก้ท้องผูกได้สำหรับคนที่ท้องผูกอะเอาไปกินซะระบายอย่างดี เบิ่งหน่วยของเขา ตะมุตะมิน่ารัก อีกโดนทั่วสิใหญ่ เบิ่ง ให้เบิ่งชัดๆ โอเคจ้า คลิปนี้มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ อ่านำเสนอลูกพรุนให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ไปละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันใหญ่แล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปละจ้า บ๊ายบาย